อัปปัจจัยให้เอาแล้วนะฮะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ผมแบ๊ดนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนนะครับเปลี่ยนคลาสสามนะทุกอาชีพเลยนะภายในหนึ่งนาทีนะครับผมโดยใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า สาม อาร์ ดี Test Pass Box นะครับผมผมบอกตรงนะว่าไอเทมเนี้ยแม่งโคตรดีอ่ะแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนคลาสสามนะครับทุกคนไอเทมที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ สาม อาร์ ดี Test Pass Box นะซึ่งถ้าไม่มีเนี่ยเราจะเปลี่ยนแบบเร็วๆไม่ได้เลยนะครับซึ่งเราก็ต้องไปหาซื้อมาก่อนนะราคาที่ผมซื้อมานะวันที่ผมอัดคลิปนะครับผมมันอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านเซนี่นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเงิน M ก็สามารถเติม point นะครับแล้วไปซื้อใน Cash Shop ได้นะครับผมราคามันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ point นะครับหรือตีเป็นเงินก็ประมาณ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม หลังจากที่ทุกคนซื้อมันมาแล้วนะครับผมก็ให้ทุกคนเปิดมันซะนะครับผมพอเปิดมานะครับเราก็จะได้คูปองมานะครับผมแต่ก็ระวังกันหน่อยนะตอนเปิดนะถ้าจะเปลี่ยนตัวไหนก็ไปเปิดตัวนั้นนะครับผมซึ่งคูปองที่เราเปิดมาเนี่ยถ้าเปิดมาแล้วมันจะไม่สามารถใส่คลังได้หรือแลกเปลี่ยนได้นะครับทุกคนก็ระวังระวังกันด้วยนะครับผมโอเคครับหลังจากที่ทุกคนได้ตั๋วมาแล้วนะครับผมให้เราเดินไปที่สี่แยกพอนเดล่านะครับทุกคนแล้วก็คุยกับพี่ชายนะแว่นดำหัวชมพูนะครับเนี่ยพอคุยเสร็จอ่ะเขาจะ warp เราไปที่ที่หนึ่งนะครับผม โอเคหลังจากที่ warp มาแล้วนะทุกคนให้เราเดินลงไปข้างล่างนะครับให้เราไปคุยกับวอลคิลี่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็อย่าลืมอัพ skill ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีขี่เป็ดรถเข็นนกอะไรเงี้ยก็ถอดก่อนนะครับถ้าไม่ถอดเดี๋ยวจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะหลังจากที่ทุกคนอัพ skill แล้วก็เคลียร์นกเน็ตเปิดเป็ดอะไรรถคงรถเข็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เรามาคุยกับวอลคิลี่นะครับพอคุยเสร็จเนี่ยเขาจะเปลี่ยนคลาสสามให้เราทันทีเลยนะครับทุกคนเป็นไงง่ายปะไม่ถึงห้าวินาทีนะครับผมไหนใครบอกเงินซื้อเวลาไม่ได้ไม่จริงนะครับใน Ragnarok เงินซื้อเวลาได้ครับผม <laughs> เออแล้วก็นะครับทุกคนหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสสามเสร็จนะครับเราจะได้แหวนแอปเปิลเขียวมานะครับผมซึ่งแหวนนี้มันดีมากเลยนะตอนช่วงที่เราแบบเปลี่ยนคลาสสามใหม่ๆเนี่ยถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ all status มันจะบวกหกทุกอันเลยนะครับผมแต่ถ้าเรามีเลเวลสูงขึ้นเรา job สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย status พวกนี้มันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์มากเลยนะแนะนำให้ใส่นะครับผม เอาละฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีเปลี่ยนคลาสสามนะครับภายในหนึ่งนาทีเอ๊ะผมว่าไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำนะครับผมประมาณห้าวินาทีเท่านั้นเองนะครับผมเอาล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้รับชมได้ก่อนใครเลยนะครับผมเอาล่ะถ้าเกิดใครชอบมากๆก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ